การเข้ายึดนะคะสัตว์ป่าสงวนนะคะหรือว่าสัตว์ป่าตามบัญชีไซเตสนะคะที่ลักลอบหลบหนีด่านศุลกากรล่าสุดเจ้าที่นะคะจากสำนักงานศุลกากรภาคที่ 4 สามารถยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากค่ะ วันนี้นะคะที่สำนักงานศุลกากรภาคที่ 4 ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการแถลงข่าวนะคะพร้อมกับนำของกลางเป็นสัตว์ป่าซึ่งอยู่ในบัญชีไซเตสกว่า 1,000 ตัวทั้งงูกิ้งก่าและก็เต่าหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งเพราะว่าเป็นสัตว์ป่าหายากสัตว์ป่าสวยงามและก็เป็นที่ต้องการของตลาดรวมถึงยังมีราคาสูงส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศที่ลักลอบนำเข้าประเทศโดยไม่ผ่านศุลกากร ซึ่งของกลางเหล่านี้นะคะทางเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนและปราบปรามสำนักงานศุลกากรภาคที่ 4 ร่วมกับกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าสตช.ทำการตรวจยึดได้ที่สถานีขนส่งแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด Hi songkhla จากการขอความร่วมมือตรวจค้นพัสดุขนส่งจำนวน 15 ลังหลังรับแจ้งว่าอาจจะมีผู้กระทำความผิดนะคะลักลอบขนสัตว์ป่าตามบัญชีไซเตสเข้ามาในพื้นที่ โดยจากการตรวจค้นนะคะพบว่าภายในพัสดุที่ส่งมาจำนวน 15 ลังเนี่ยภายในบรรจุสัตว์ป่าสงวนหรือว่าสัตว์ป่าตามบัญชีไซเตสซึ่งคาดว่าน่าจะมีจำนวนมากกว่า 1,000 ตัวโดยลักษณะการนำส่งจะมีการใช้ปลาสวยงามบรรจุถุงพลาสติกใส่ภาชนะและก็วางทับอำพรางเอาไว้ในลังโฟมและก็ห่อหุ้มด้วยกล่องพัสดุเบื้องต้นคาดการณ์นะคะว่าน่าจะเป็นการนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายและก็จะมีการส่งออกนอกราชอาณาจักร ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการตรวจยึดค่ะแล้วก็จะมีการสอบสวนที่มารวมถึงเจ้าของผู้ส่งสัตว์ป่าดังกล่าวนะคะเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ